โอ้ ลองเฮ็ดงัวน้อยเกียกตมเบิ่งครับ สิเป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก อาจสิเฮ็ดลองชิมเบิ่งเด้อ
ว้าว
แท้อีหลี งัวน้อยเกียกตมครับมื้อนี้ เปิดเมนูพิสดาร แต่ก็บ่เคยเฮ็ดกินดอก ก็สิเฮ็ดลองเบิ่งนะครับ
มันซื้อแต่เนื้อล้วนๆ เลย
จุซอยจุ แบ่งตู้ซื้อ
อันนี้คือเครื่องปรุงเราครับ สำหรับวันนี้ ขาดเกลือ ขาดเกลือ เกลือมา เกลือมาจักหน่อยนะ เกลือ ว่าดี เขาเอิ้นว่างัวน้อยเกียกตมเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
โอ้ สดๆ ครับ เต้นตึบๆ อันนี้ก็เป็นผักครับ ทั้งกินแกล้มทั้งใส่ โอ้ ไทยศรีสะเกษกินกับอันนี่ไหม ผักอีตู่ลาวไหม เนี่ย ผักอีตู่ลาวกินกับก้อยไหมครับ มันบ่กินกับขนมเส้น แล้วตอนนี้ก็ เขากำลังซอยผักอยู่ครับ ว่ามื้อนี้เขาสิเฮ็ดงัวน้อยเกียกตมเนาะ เพราะว่างัวน้อยเกียกตมจักเป็นจั่งใดดอก นี่เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว วัตถุดิบเนาะ นี่ก็จัดการเลยครับ ครับ เริ่มแรกเลยครับ งัวน้อยเกียกตมเลย อันนี้บ้านอีสานบ้านเฮาเขาเอิ้นเพี้ยนะ แต่ว่าคนไทยผมบ่รู้ว่าเขาเอิ้นหยัง เอิ้นขี้บ่ สูตรแรกเลย นี่ครับ เตรียมไว้ ที่หั่นไว้เลยครับ
ว้าว
มันบ่ได้น่ากลัวคือสิ่งที่คิดหรอกครับ ครับ นี่นะครับ เริ่มแรกก็ข้าวคั่วเนาะ ในปริมาณที่เฮามัก ว่าเฮามักส่ำใดก็เอาตามนั้นเลยครับ คั่วเนาะ มักน้อย มักหลาย มักแซ่บ มักเผ็ด แล้วก็พริกครับ มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็อยู่ที่เฮาใส่เด้อ แต่ว่าก็จัดจ้าน รสชาติทีเด็ด ที่ขาดบ่ได้ครับ ผงนัว ชูรส อันนั้น ชูรส นิดหน่อย
ผักแล้วหรือเปล่าต่อตา
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ต่อไปก็คน คน คน เอิ้นว่าคน คนอยู่ไสล่ะ
นี่
คนครับ นี่แหละครับ งัวน้อยเกียกตม แซ่บบ่แซ่บนะ ไปชิมรสชาติเอาว่าเป็นไงเนาะ แล้วพูดถึงว่าอาจสิน่าจัดจ้านครับ ถ้าผู้ใดมักเลือดก็ใส่เลือดได้ครับ เอาตามที่เฮามักนะ แต่มันก็เกียกตมเหมือนกัน เดี๋ยวคนมักผู้ใดว่า โอ้ ใส่เลือดแล้วน่าสิหวานเด้ นี่ก็ในรูปแบบหนึ่ง
หวานบ่
น่าสิหวานอยู่
ใส่อยู่บ่เลือด
อันนี้ แต่ว่าสูตรนี้นี่ ผมสิบ่ใส่เลือดนะครับ แต่ว่าสิร้อยเลือดข้างนอกเอาเนาะ
โอเค
มันมีสูตรร้อยเลือดข้างนอก แล้วก็นี่ครับ ต่อใส่ผัก นี่ คนมันนะ นี่ครับ เกียกตมครับ ถ้าตมยังบ่หลายปานใดเด้อเนี่ย ใส่เนื้อหลายโพดว่ะ
ชิมเบิ่ง โคกดีเลย
ครับ ในรูปแบบที่เห็นนี่นะครับ ถ้าว่านี่ก็ มันมีแน่ก็ใส่อีกครับ หมดดราม่าแล้ว นี่เฮ็ดสุกแล้วเด้ครับ บ่แม่นว่าบ่สุกเด้เนี่ย ต้มมาเลยเด้ เขาบอก โอ้ กินขี้ กินขี้ ขี้กระเดียงของผม ก็ปรุงเครื่องมาแล้วครับ สำหรับนี่เกียกตมครับ ครับ เอากับหัวหน้าเนี่ย เขาเรียกว่าสะระแหน่ โอ้ หอมคักว่ะ บาดเนี่ย
ใส่อีก สะระแหน่
อ๋อ นี่ก็ใส่นี่สิ ของแท้ครับ ดีใส่ดี ที่เหลือครับ ขาดไปเลย มักขมหน่อยขมหลายแล้วแต่ แต่ว่าทางนี้นะขมหลาย
โอเค
อยู่ที่เขามัก ว่าคิดว่าจี๊ดจ๊าดอยู่ดอก คนอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อมันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวที่ว่า โอ้ มันอีหยัง เกียกตม เกียกตมมันน่ะ ว้า ว่าเนี่ย สีสันมันสิบ่งามปานใด แต่ว่ามันก็สวยแล้วนะ ตามเขียงเขาละ
สวยตัวจักโมง
อาหาร
แจ๋วบ่
แจ๋ว นี่ครับ ไปที่รอยเลือดนะครับ คนดราม่าเด้อ บ่ได้ทารุณกรรมสัตว์เด้อ นี่เขาเอิ้นรอยเลือด รอยเลือดนี่สิประมาณนี้เด้อครับ ประมาณนี้ รอยเลือด
ว้าว
รอยเลือด โอ้ย ครับ เอา อื้อหือ หวานบ่ เป็นไง
หวานอยู่
แจ๋ว แจ๋วบ่
แจ๋ว
มีเดียมครับ
ตับเด้อ แจ๋ว พ้อกันเมนูหน้าครับ เดี๋ยวฝากติดตามช่องนี้นะครับ ข้างล่าง ใช่ปะ ฝากติดตามเชฟอั๋นกับเชฟแช็คนะครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามเมนูหน้าว่ามีหยังให้ได้กินอีก ไป บ๊ายบายครับ แจ๋ว